สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปเนื้อคู่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันนะคะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าคุณเป็นราศีสิงห์ 100% หรือเปล่า มาดูกัน ถ้าคุณเกิด ช่วงวันที่ 17 สิงหาถึง 16 กันยา คุณก็เป็นราศีสิงห์นะคะ แล้วก็เวลาเกิด อันนี้เป็น เวลาประมาณการคร่าวๆนะ ถ้าคุณอยู่ในช่วงของตีห้าหนึ่งนาทีถึง7โมงเช้าเนี่ย คุณก็จะมีลัคนาราศีสิงห์ ถือว่าเป็นสิงห์ 100% เต็ม เวลาคุณไปดูดวงในเขาเรียก 12 ราศีคุณดูสิงห์อย่างเดียวเลย แต่ในกรณีที่คุณเกิดช่วงวันที่เนี้ย 17 สิงหาถึง 16 กันยายนเนี่ย คุณก็เป็นราศีสิงห์นะ และทีนี้ดูที่ลัคนาคุณจะเป็นราศีอะไร ลัคนาคุณอะถ้าไม่ได้เกิดในกรอบระยะเวลาเนี้ย คุณจะเป็นลัคนาอื่น ซึ่งไม่ใช่สิงห์ เวลาคุณดูดวง คุณจะต้องไปดู 2 ราศี คือราศีสิงห์ 20% จะเป็นราศีสิงห์ 20% และเป็นลัคนาราศีอื่นอีก 80% ก็ลองไป ถ้าใครรู้ ก็สามารถไปดูอ่านตามพวกดวง 12 ราศีอะไรก็ได้ แต่ถ้าใครไม่เคยรู้เนี่ย ก็ลองไปเช็คตามก็ได้ ใน Google อะไรพวกนี้เขาก็จะมีเวลา วิธีเช็คลัคนาของแต่ละคนนะคะ ทีนี้ เราก็ดูว่า ในเรือนปัตตานีเนี่ย หมายถึงอะไรบ้าง ในเรือนปัตตานีสามารถใช้ดูในเรื่องของคู่ครอง เรื่องหุ้นส่วน เรื่องหุ้นก็ได้ หรือ เพศตรงข้ามก็ได้ การ connection การประสานงานต่างๆ รวมถึงคู่สัญญาก็ได้นะ ทีนี้เราดูอันนี้เราใช้ดูเรื่องคู่ครองใช่ไหม เราก็ดูว่าคู่ครองคุณจะเป็นยังไงบ้างของชาวราศีสิงห์ ต้องบอกว่าในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันหรอก บางคนจะมีดวงดาวตรงนี้อีก1ดวงบ้าง 2ดวงบ้าง 3ดวงบ้าง ก็เอามาประกอบอ่านประกอบกันด้วย แต่ในกรณีแบบเนี้ย บางคนน่ะเขาจะไม่มีดวงดาวอะไรอยู่ตรงนี้เลย เราก็จะใช้ดาวเจ้าเรือนของปัตตนิคือ พระราหู แสดงว่าชาวราศีสิงห์อย่างเงี้ยคุณ จะมีคู่ครองที่เป็นคนที่มีนิสัยเป็นคนที่ ฉลาด ช่างสังเกต เรียนรู้อะไรได้ไว ได้คล่องแคล่ว เป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้หมดทุกเรื่องนะ แต่เขาจะทำหรือไม่ทำ ก็อยู่ที่ตัวเขา รวมถึงเป็นคนที่บางทีมีความเจ้าอารมณ์ ขี้หึง แล้วก็นักเลงพอตัว บางคนก็เป็นนักดื่ม อันนี้ก็ต้องรวมถึงบางคนก็มีความเชื่อ เชื่อใน บางสิ่งบางอย่างก็ได้ของแต่ละคนนะที่จะเชื่อนะคะ ทีนี้ ดาวพระราหูเราไปไหนบ้าง ดาวพระราหูเราเนี่ยไปอยู่ที่เรือนปุตตะ แสดงว่าคู่ครองคุณเนี่ย ก็อาจจะมีความเป็นเด็ก มีนิสัยเอาแต่ใจตัวเอง ขี้เล่น ชอบกิน ชอบดื่มประมาณเนี้ย หรือจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ มาอยู่ในเรือนพฤหัสบดี ก็ถือว่าเป็นเรือนที่ไม่ได้เสียมากนะ ทีนี้เราก็ดูว่าเดือน ดาวเจ้าเรือนพฤหัสบดีเนี่ยไปอยู่ที่ไหน ดาวเจ้าเรือนพฤหัสบดีไปอยู่ที่กลุ่มลัคนาคุณ แสดงว่าเขาอาจจะมีความ ยอมตัวคุณ แต่ถ้าเขายอมตัวคุณเนี่ย คือเขายอมคุณคนเดียว เขาไม่ได้ยอมคนอื่นนะ ต้องบอกให้ก่อน ดาวสีเองก็ไปอยู่ในเรือนอาทิตย์ก็เป็นคู่มิตร มาเป็นคู่มิตรกับคุณ และทีนี้ เป็นคู่มิตรกับคุณปุ๊บ ก็มองว่า ดาวสีเนี่ยก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ คู่ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ หรือเป็นคนที่ความรักผิดหวังมาโดยตลอด หรือเป็นคนที่มีโรคประจำตัวก็ได้ หรือเป็นคนที่กำพร้าคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะ อันนี้คือต้องดูแต่ละคนนะว่ามี ปลีกย่อยอะไรออกไปอีก ทีนี้อยู่ในเรือนอาทิตย์ และอาทิตย์อยู่ไหน อาทิตย์ก็มากุมลัคนาคุณ ได้คู่อีกเป็นคู่มิตร อันนี้เขาเรียกว่า เป็น คู่มิตรกัน รวมถึง เวลางั้นก็บอกว่า อาทิตย์หรือพฤหัสบดีเนี่ยจรเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยจะเกิดโชคลาภอย่างเงี้ย แสดงว่า ก็เป็นคู่ครองที่สามารถทำให้เกิดสิ่งดีๆกับตัวคุณเองนะ ในกรณีที่คุณยังเป็นแฟนกันอยู่ ก็ถ้าคุณคบกันเป็นแฟนมันก็จะมาเกิดสิ่งดีๆกับตัวคุณทั้งสองคน แล้วถ้าอย่างกรณีที่ว่า ถ้าไม่มีคือเป็นฐานะไม่ได้รวยทั้งคู่ เวลาคุณแต่งงานกันไปเนี่ย ดวงคุณน่ะจะเรียกว่าหนุนกันให้เกิดสิ่งดีๆกับตัวคุณเอง ทำให้รวยเกิดขึ้นก็ได้ มีฐานะมากขึ้นก็ได้ และรวมถึงถ้าทั้งคู่ยึดในเรื่องของศีลห้าแล้วก็ ยึดโดยเฉพาะข้อ3ให้แม่นนะ ปัญหามือที่3ก็ไม่เกิดขึ้นด้วย อันนี้ต้องดูของแต่ละคู่นะคะ เพราะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ฟังว่าคู่ที่ดีเป็นแบบไหน นะเราบอกว่าถ้าใครชาวราศีสิงห์ถ้าคุณมีคู่ที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ถึงมันจะมีก็ได้ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบ้าง หรือ ความหึง ความขี้หึงอะไรกันประมาณเนี้ยนะมองว่ามันอาจจะเกี่ยวเรื่องของที่ดวงดาวจรเนี่ยมันจะมีดาวที่เป็นคู่ขัดแย้งจรมาอยู่ในเรือนตัวคุณเอง หรือเรือนปัตตนิ หรืออะไรเรือนไหนก็ตามเนี่ย คุณมองว่าเป็นปัญหาเล็กๆเถอะ แล้วอย่างหนึ่งถ้าคุณเป็นคนที่ ตามที่น้าแนะนำว่าให้ยึดศีลห้านะ ปัญหาพวกนี้ ไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลย แต่คุณก็ต้องมานั่งปรับความเข้าใจกัน ซึ่งกันและกันนะ คุยกันนะคะ แล้วก็ หรือเวลาถ้าบางคู่เนี่ย สำหรับบางคู่ที่แบบ ขี้งอนกันมากๆ ต่างคนก็ต่างไม่ยอม อีโก้ทั้งคู่ ไม่ยอมซึ่งกันและกัน อย่างเงี้ย ลองนึก ย้อนกลับไปดูว่า ทำไม คุณถึงเลือกผู้หญิงผู้ชายคนนี้มาแต่งงานด้วย เพราะสาเหตุอะไร อันนี้นะก็ฝากไว้นะ แต่นะฝากไว้อย่างว่า ถ้าคนมีคู่ดีก็เปรียบเหมือนคุณได้เพชร คุณก็ต้องดูแลรักษาเพชรเม็ดเนี้ย มันจะเงางามอยู่ตลอดเวลา แต่ ถ้าคุณ ไม่รักษาไม่ดูแลเอาใจใส่กัน เพชรเม็ดเนี้ยมันก็จะมีแต่ความหมองลงทุกวันทุกวันนะ อันนี้อยู่ที่คนสองคนนะคะ เรื่องของ ความรักเนี่ย ถ้าดูแลเอาใจใส่กันดีนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะมีความเข้าอกเข้าใจกัน ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ผ่านพ้นไปด้วยได้ ผ่านพ้นไปได้โดยดีอ่ะ อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ ตัวอย่างคนที่ เนื้อคู่คู่ไม่ดีบ้าง เป็นแบบไหน อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ สิ่งเนี้ย คู่ของคุณเป็นดาวพระราหูใช่ไหม ทีเนี้ยดาวพระราหูก็อยู่ตรงเนี้ย อยู่ที่ตำแหน่งเดิมเป็นเกษตร อันนี้เป็นเกษตรปุ๊บ แต่ว่าทาง โหราศาสตร์เนี่ยเขาจะมีบอกว่า ถ้ามีดาวศุกร์ ดาวเสาร์ ดาวพระราหู อยู่ตำเล็งลัคนาเนี่ยเขาว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ดี ได้ตำแหน่งพินทุบาท ทำให้เรื่องความรักของคุณเนี่ยมีการ มีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้ มีเป็นเรื่องความรักอะมันจะมีปัญหาตลอดแหละ รวมถึงอาจจะมีเกณฑ์การหย่าร้างเกิดขึ้นได้เหมือนกัน อันนี้คือมุมมองของทางโหราศาสตร์นะ แต่ถ้าในเรื่องความเป็นจริงเนี่ย ในหลักของความเป็นจริงเนี่ย อย่าลืมนะว่านี่คือตัวอย่าง ไม่ได้เป็น พื้นชะตาเดิมของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ นี่การยกตัวอย่างฟัง ก็ถึงบอกว่าถ้าเราไปดูแล้วเนี่ย สมมุติเราไปเช็คดวงไว้ด้วย เช็คว่าเรื่องเนื้อคู่เราจะดีไหม ถ้าเช็คแล้วออกมาเป็นแบบเนี้ย แล้วก็มองว่าเป็นตัวน้านะ น้าตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตโสด เพราะอะไรล่ะ พระราหูขี้หึงเจ้าอารมณ์ ถ้าเราไม่ไปอยู่ใน ใช้ชีวิตโสดปุ๊บ การหึงหวงก็ไม่เกิดขึ้นใช่ไหม ทุกคนเลิกได้ แล้วต้องบอกว่า ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเหงา กิจกรรมมีเยอะแยะมากมาย แล้วก็คุณเลือกที่ใช้ชีวิตโสด เราก็พัฒนาหน้าที่การงานเราให้เจริญเติบโตไปเลย มีเงินเราก็เรียนให้มันสูงๆไป น่ะ คุณก็ได้หน้าที่การงานใหญ่โต หาเงินทองได้เยอะ คุณก็เที่ยวของคุณ ไม่มีใครตามหึงหวงคุณด้วย ใช่ไหม แต่ถ้าเราเลือกที่จะ เลือกจะไปใช้ชีวิต คือพูดง่ายๆว่า คำโบราณก็มีอะ ที่เขาบอกว่าความรักมักทำให้คนตาบอด มันจะมีบางคนที่ก็เขาเรียกว่ารุ่มหลงในเรื่องของความรักมันก็มีนะ ในพื้นชะตาก็มีบอกเหมือนกันนะ อย่างเงี้ย บางคนอ่ะไปรุ่มหลง เพราะว่าพระราหูมันก็ เกี่ยวกับความรุ่มหลงมัวเมาอยู่แล้วใช่ไหม นี่แหละ บางที ถ้าเป็นคนใจอ่อน มันก็จะไปติดอยู่ในวังวนของพวกนี้ ก็ อาจจะตัดสินใจ มีคู่ครอง ทีนี้พอเราตัดสินใจมีคู่ครองบางคนนะ มันก็อย่าง มันก็มีปัญหา เห็นไหม มันก็จะมองเห็นปัญหาอยู่แล้วอะ คือทุกอย่างอะอยู่ที่ตัวคุณเองหมดแหละ ว่าคุณจะเลือกใช้ชีวิตโสดหรือไม่โสด แล้วก็เลยมองว่า ในความคิดน้านะว่า คนโสดเนี่ย อยู่คนเดียวมันก็มีความสุขได้นะ เพราะอะไร จริงๆแล้วอ่ะ ความสุขกับความทุกข์เนี่ยมันอยู่รอบตัวเราหมด แต่เราอ่ะจะหยิบสุขมาหรือจะหยิบทุกข์มาล่ะ ถ้าเราหยิบสุขมาเราก็มีความสุข ถ้าเราหยิบทุกข์มาเราก็มีความทุกข์ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราหมด เพราะเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอะไรคือสุข อะไรคือทุกข์ สามารถแยกประเภทกันได้ทั้งนั้นแหละ แต่อยู่ที่ตัวเราบอกแล้วอยู่ ที่ตัวเราทุกคนนั่นแหละ ว่าจะเอาแบบไหน อันนี้เนี่ยก็ฝากไว้ละกัน ก็คือมองว่าถ้า เรื่องการมีคู่ครองอ่ะ ก็ดูกันให้ดีๆนะกัน ไม่ว่าคุณจะเลือกในรูปแบบไหน จะใช้ชีวิตโสดหรือไม่โสดยังไงกัน ก็ดูกันไปตามบริบทของแต่ละคนนะ แต่ถ้าคุณตัดสินใจใช้ชีวิตโสด คุณไม่ต้องกลัวเหงา กิจกรรมมีเยอะแยะมากมายที่น้าบอก จะไปเรียนต่ออะไรก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้นะก็ฝากไว้แล้วกัน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิป แล้วมากดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ